สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โดยคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับด้วยดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่ไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง กรรมใดจากอดีตชาติทำให้คุณพบรักแท้ได้ยากในชาตินี้ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ฝั่งอดีตชาตินะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นไพ่ชุดไพ่พรหมยาน ส่วนไพ่ฝั่งขวานะเป็นปัจจุบันชาติ แม่หมอใช้ไพ่ชุด Friend Tarot คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ แม่หมอได้ทำการสับไพ่แล้วเลือกไพ่ไว้แล้วทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติ Random for you กรรมใดจากอดีตชาติทำให้คุณพบรักแท้ได้ยากในชาตินี้ เรื่องราวครั้งหนึ่ง อดีตชาติของคุณ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โชคดีมากที่สุด ที่กามเทพมาแผงสอนให้คุณได้เจอกับคนรักที่ดี มีใครคนหนึ่งนะที่รักคุณหมดหัวใจเป็นพลังงานของคู่แท้ ความรักก่อเกิดขึ้นในหัวใจของคุณและเขา คู่ของคุณเป็นคู่บุญบารมี เป็นคนที่ดี จิตใจดีงาม มักที่จะนำพาให้คุณไปในเส้นทางที่ดีเสมอ และไม่ว่าชีวิตคุณนะจะพบเจอกับอุปสรรคหรือสุขทุกข์อย่างไร คนคนนี้เขาไม่เคยเลยที่จะทิ้งขว้างห่างเหินห่างไกลไปจากคุณ เขาเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด ขยันทำงาน หาเงินเก่ง เขามีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมมากมาย เหมาะสมคู่ควรนะที่จะเป็นคู่ครองคนรักของคุณ คุณกับเขารู้จักกันคบหากัน มีความรักที่อบอุ่นหัวใจ มีความรักที่มั่นคงต่อกัน แต่เมื่อวันเวลายาวนานผ่านไป ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่าย ชีวิตไม่สนุกอีกแล้วอะที่จะมีความรักอย่างมั่นคงกับเขา คุณเริ่มออกนอกบ้าน ติดเพื่อน มีการพบปะผู้คนอื่นนอกบ้าน ให้ความสำคัญให้เวลากับผู้อื่น คุณไปกับเพื่อน ไปท่องเที่ยว เดินทาง ขาดตกบกพร่องในการทำหน้าที่ของคนรักที่ดี วันหนึ่งที่คุณเดินทางออกไปนอกบ้าน คุณได้พบเจอใครคนหนึ่ง คนคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี คารมดี เขาจีบคุณอย่างพุ่งทะยานมากมายในความสัมพันธ์ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย จีบคุณเนี่ยด้วยการที่ลงทุน ซื้อข้าวของที่คุณพึงพอใจ ให้แก้วแหวนเงินทอง มีคำพูดคำหวาน คำพูดเยินยอป้อยอคุณ คนคนนี้ เขาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว คุณรู้สึกเสน่หากับตัวคนคนนี้ ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้รู้จักเขาดีพอ คุณสับสนลังเลใจกับคู่ครองคนปัจจุบัน เกิดความไม่แน่ใจ ลังเลโลเล คุณอยากเปิดใจ คุณอยากเรียนรู้ คุณกำลังหลงเสน่ห์คนคนนี้ คนที่มาทีหลัง ทำให้คุณจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ใจคุณลอยไปหาเขา มองหาเขา อยากจะออกแต่นอกบ้านเพื่อไปหาเขา คุณได้ทำการนอกกายนอกใจ ทำผิดกับคู่รักของคุณ พญาครุฑกับนางกากี ไพ่ใบนี้คือชู้รัก คุณทำผิดศีลธรรม คุณไปกับคนแปลกหน้าที่รู้จักกันไม่นาน คุณคิดว่าสิ่งนี้คือความรักแท้ คนรักคนใหม่ คู่ครองคนใหม่ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ดำเนินไปเพียงไม่นานก็จบสิ้น คนคนนี้เขาเป็นคนที่ เจ้าชู้ และก็มีใจอันธพาลนักเลง เขาหมายตาหมายปองคุณมานานละ แต่เขาเห็นว่าคุณมีคู่ คุณมีคนรักที่ดี เขายิ่งอยากเอาชนะ อยากทำการแย่งชิง เขามองความรักความสัมพันธ์นี้เป็นเกมที่สนุก อยากจะล่าเหยื่อ อยากจะล่าคุณ ให้มาเป็นของเขา และดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้ก็เอาชนะจิตใจคุณได้สำเร็จ ด้วยการหลอกลวง ด้วยคำพูดที่ป้อหยอ ด้วยคำพูดที่ไม่จริงใจกับคุณเลย สุดท้ายเขาไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คู่ที่ดี เขาเป็นเพียงเจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น คุณกับเขาขัดแย้งกัน ทะเลาะกันอย่างรุนแรง เขาใช้คำพูดหยาบคายด่าทอ ไม่ให้เกียรติคุณ ด่าคุณสารพัดว่าคุณใจง่าย โลเล มีคู่อยู่แล้วก็ยังจะมากชู้หลายใจ คนอย่างเขาไม่เอาคุณหรอก ไม่จริงจังจริงใจกับคุณหรอก คำพูดของเขาเนี่ย เสียดแทงหัวใจทำให้คุณเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เมื่อได้รู้ดีแก่ใจแล้วในนาทีนี้ว่าเขาเข้ามาเพื่อหลอกลวงคุณ คุณกับคู่กรรมคนเนี้ย ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอย่างมาก ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายร่างกาย กลายเป็นคู่แค้นคู่กรรม คุณเสียใจผิดหวังและเจ็บปวดกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น หันหน้าไปทางไหน ไม่มีใครเลยที่เคียงข้างคุณ ไม่มีคู่อยู่เคียงข้างคุณเลยสักคน เพราะการกระทำที่เป็นคนเจ้าชู้ ไม่รู้จักหยุด ลังเล โลเล รักสนุกกับเรื่องราวนอกบ้าน เพื่อนฝูงจึงนำพาให้ได้รู้จักคู่กรรมคนนี้ คุณใช้ชีวิตผิด คุณเลือกทางเดินชีวิตผิดไป ในวันที่คุณเจ็บปวดเสียใจอยู่นั้น คู่รักคู่แท้ของคุณ ไม่เคยทิ้งห่างไปไหน เขายังรอคอยคุณอยู่เสมอ นั่งรอนอนรอได้แต่รอคอย รอให้คุณกลับมา รอให้คุณกลับบ้าน กลับมาเป็นคู่ของเขาเช่นเดิม สุดท้ายคนที่ไม่มีที่ไป คุณได้กลับมาหาเขา กลับมาหาคนที่พร้อมที่จะให้อภัย คนที่ใจดี คนที่มีเหตุผล คนคนนี้เขาอยู่รอคุณ เขาปลอบประโลมคุณด้วยความรักที่ซื่อสัตย์จริงจังจริงใจ เขายังคาดหวังเสมอว่าคุณกับเขาเนี่ยจะอยู่ร่วมกัน ฉันสามีภรรยา วิมานในอากาศนี้นะ ยังจะเป็นความรักที่สุขหอมหวานต่อไปได้ เขายังรักคุณเสมอ เมื่อคุณได้เห็นอย่างนี้ คุณยิ่งรู้สึกเจ็บปวด คุณยิ่งรู้สึกว่าตัวเองทำผิดทำชั่ว คุณเสียใจมากที่คุณทำลายหัวใจคนคนหนึ่งที่รักคุณด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดี คุณเปลี่ยนแปลงความคิดพฤติกรรมทั้งหมด คุณทำหน้าที่คู่รักที่ดีตอบแทนเขา อยู่กับบ้าน ไม่ออกไปเที่ยว ไม่เปิดใจไม่มองใครอีกเลย คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนรักที่ดีเยี่ยม ปกป้องคุณจากความทุกโศก ปกป้องคุณจากคนที่ไม่ดี แล้วไฉนเลยคุณจะต้องออกไปหาความสุขนอกบ้าน ออกไปหาคนอื่นที่เป็นความสุขจอมปลอม คุณเห็นแล้วว่ารักแท้มีอยู่จริง คุณรักคนคนนี้อย่างมาก ในวันที่คุณทำร้ายหัวใจเขาอย่างแสนสาหัส คุณได้บอกตัวเองว่า คุณจะทำหน้าที่คนรักให้ดีที่สุด จะเป็นคนที่มั่นคงซื่อตรง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จะซื่อสัตย์กับเขาเพียงผู้เดียว คุณทั้งรักทั้งหลงเขานะ คุณทำดีกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคำพูดการกระทำ ออดอ้อนเอาใจนะ มีความรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขา ให้เหมาะสมกับการที่เขาให้อภัยคุณรอคอยคุณ ให้อภัยในสิ่งที่คุณเคยทำให้เขาเจ็บช้ำ มากมายหลายอย่างในการทรยศหักหลังนอกกายนอกใจ สุดท้ายเรื่องราวในอดีตชาติ คุณกับเขาก็ได้อยู่ครองคู่กัน เป็นคู่รักที่ดีต่อกัน จนวันสุดท้ายของชีวิต แต่ว่าไม่มีกรรมใดที่เราจะไม่ได้รับผลของมัน คุณได้ทำกรรมหนักต่อผู้ที่มีหัวใจซื่อสัตย์ภักดีต่อคุณไปแล้ว สิ่งนี้จึงเป็นกรรม กามเทพ บันทึกเรื่องราวความรักของคุณเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง กามเทพได้ให้รักแท้กับคุณตั้งแต่แรก แต่คุณไม่เห็นค่า คุณทำลายหัวใจเขา ทำร้ายจิตใจเขา มีการกระทำมากมายเลยที่เป็นการไม่รักษาความรักที่ดี ความรักของคู่แท้ของคุณเป็นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข ต่อให้คุณจะนอกกายนอกใจ ให้เวลากับคนมากมาย ติดเพื่อน ติดผู้ชายนอกบ้าน ติดผู้หญิงนอกบ้าน คนคนนี้ก็ยังรักคุณได้ ยังจะรอคอยคุณได้ เมื่อโชคชะตา หมุนเวียนเปลี่ยนผัน ปัจจุบันชาติภพนี้ คุณเป็นคนที่มีคนรัก มีความรัก ความรักของคุณเร่าร้อน ดูดดื่ม มีเสน่หาต่อกันเป็นอย่างมาก คุณรักคนคนหนึ่ง คุณรักคู่ของคุณ คุณรักแฟนของคุณ แต่การคบหากันนี้ไม่ได้ราบรื่นสวยหรู สุดท้ายเนี่ย คุณเพิ่งมารู้ทีหลังอะ ว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่ไม่ชัดเจน หรือกลายเป็นมือที่สาม เป็นตัวสำรอง เป็นภรรยาน้อย นะ เป็นคนในความลับของเขา คุณเจ็บปวดเสียใจมากๆเลยอะ กับความรักที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้ คุณได้แต่โทษโชคชะตาว่าจะร้ายกับคุณน่ะ คุณทำอะไรมาหนอจึงได้เจอเรื่องราวที่เจ็บปวดมากมายถึงเพียงนี้ ความรักที่ดูดดื่ม มีแต่ความหลง มีแต่ความเสน่หา สุดท้ายความรักนี้เป็นแค่รักสามเศร้า แล้วคุณเองอะ รู้สึกเจ็บปวดทรมานกับความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณไม่มีตัวตน คุณอยู่ในจุดที่ไร้ค่า ไม่ต้องถามว่าเขาจะเลือกใคร เพราะเขาไม่เคยคิดจะจริงจังจริงใจแล้วก็เลือกคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขามีคนของเขา เขามีคนของใจ เขามีคู่ชีวิตของเขา คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อย คุณท้อและคุณก็ทุกข์มาก แต่โชคดีนะ ที่ความเจ็บปวดเนี้ย คุณเลือกที่จะถอยหลังหันหลังออกมา แม้ว่าสถานการณ์ที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้า หลายครั้งนะที่คุณคิดอยากจะแย่งชิง อยากจะเอาชนะ อยากจะแย่งของเขามาให้เป็นของคุณ คุณไม่อยากจะอยู่ในจุดที่เป็นรักที่แอบซ่อน คุณอยากจะมีตัวตน อยากจะเป็นเจ้าของเขาทั้งกายและใจ แต่สุดท้ายอ่ะ คุณก็เอาชนะจิตใจด้านมืดของตัวเองได้ หัวใจและสมองคุณตีกันอย่างหนัก กว่าจะได้คำตอบนะว่าคุณจะยอม คุณจะคิดซะว่าคุณชดใช้กรรม ซึ่งคุณก็จำไม่ได้หรอกว่าเป็นกรรมจากเรื่องใด คุณจะยอมพ่ายแพ้ คุณจะเดินถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ในขณะเวลาที่ชีวิตคุณไม่มีใครนะ คุณอยู่กับความโสดอันยาวนาน ดูเหมือนว่าคุณจะหมดศรัทธากับความรัก คุณได้แต่อยู่นิ่งเฉย ไม่กล้าเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครอีกเลย ได้แต่ทำงานหาเงิน ได้แต่ดูแลหัวใจตัวเอง เฝ้ารักษาบาดแผลที่เจ็บปวดแสนสาหัสจากคนที่คุณรัก และเขาก็หลอกลวงคุณจนไม่มีชิ้นดี วันเวลาผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ เพราะอดีตชาติตัวคุณเองก็ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องราว แม้ต้นร้ายแต่ปลายก็ดี คุณได้มั่นคงในรักแท้และเห็นคุณค่าหัวใจของเขา ชาตินี้คุณก็ไม่ได้โชคร้าย โชคชะตาไม่ได้กลั่นแกล้งคุณขนาดนั้น คุณได้พบเจอ กับใครคนหนึ่ง เป็นคนรักคนใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย รุดหน้าก้าวหน้า คนคนนี้เป็นคนที่ดีมาก ดอกบัวสีขาวคู่นี้หมายถึงคู่แท้ที่ดี คู่บุญบารมี คนคนนี้ เป็นคนที่รักคุณได้อย่างไม่มีเงื่อนไข คุณเล่าให้เขาฟังว่าอดีตความรักของคุณน่ะ เกิดอะไรขึ้น เป็นอย่างไร เขาไม่สนใจอดีตของคุณเลยนะ เขาบอกคุณว่า ทุกคนมีอดีตด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะ เป็นตัวสำรองในชีวิตของคนคนหนึ่งด้วยเหตุผลใดก็ตาม เริ่มต้นใหม่กับเขานะ คุณรู้สึกว่าคุณเจอรักแท้ ความรักครั้งนี้เหมือนรักแรกพบ คุณทั้งรักทั้งหลงเขาสุดหัวใจ มีแต่ความรักที่ดี มีแต่ความรักที่เสน่หาต่อกันอย่างมากมาย คุณรู้สึกเลยอะว่าคุณเจอรักแท้ที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิต รอคอยกันนานมาก เจอกันยากมาก คุณเจ็บปวดหัวใจจนคุณไม่กล้าที่จะรักแล้วด้วยซ้ำ เรื่องราวความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่าง พุ่งทะยานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว คนคนนี้เขารักคุณมากนะ เขาให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คุณเป็นคู่รัก คุณเป็นคู่แฟน เขาคุยถึงแผนในอนาคตเรื่องการแต่งงานมั่นหมาย คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก คุณคิดว่าในอดีตแม้คุณจะเจ็บปวด แต่ตอนเนี้ย คนรักคนใหม่คนเนี้ย ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่า คุณได้ครอบครองความรักที่มีค่า คุณได้ความรักที่ดีที่สุดจากคนรักที่ดีที่สุด คนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงในหัวใจอย่างมาก รักเดียวใจเดียว เขามีหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะ เป็นคนที่มั่นคงในชีวิตอย่างมาก ทั้งเรื่องการงานและการหาเงิน คนคนนี้เป็นคนที่มีพลังงานของคนทางไกล อาจเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เขาจะดูแลปกป้องคุณน่ะ ทั้งกายและใจให้มีแต่ความสุข คุณคบกับเขา รักกับเขา ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมั่นคง ถึงจุดที่มั่นคงอย่างมาก เขามีฐานะทางการเงินที่ดีมากนะ มีเงินออมเงินเก็บ มีบ้านมีรถ มีอสังหาริมทรัพย์มากมาย เรื่องสินสอดไม่ใช่ปัญหาของเขา เขาขอคุณแต่งงานค่ะ ให้สินสอดให้เงินคุณจำนวนมาก เป็นความรักที่มั่นคงอย่างมาก และ คุณกับเขาวางแผนที่จะแต่งงานกัน เรื่องราวที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อคนรักเก่าของคุณ ติดต่อสื่อสารย้อนคืน กลับมาง้อขอคืนดี กลับมาขอโอกาสขอให้คุณให้อภัย เขาบอกว่าตอนนี้เขาโสดและ เขาเลิกกับคนที่เป็นคู่ของเขาอะตอนที่คุณอยู่ในตำแหน่งตัวสำรองอะ ตอนนี้คุณจะไม่ต้องเป็นตัวสำรองอีกต่อไปนะ คุณกลับไปคบกับเขาสิ เขาจะรักคุณ เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณปรารถนา เหมือนตอนที่คุณเป็นคนในความลับแล้วคุณต้องการน่ะ ตอนนี้เขาให้คุณได้ทุกอย่างแล้ว แต่เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างอะเปลี่ยนแปลงไปหมดละ คุณไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณไม่ได้ต้องการที่จะเรียกร้อง ไม่ต้องการที่จะเอาชนะ แล้วก็ไม่ต้องการให้เขามายุ่งเกี่ยวใดๆกับชีวิตของคุณอีก คุณไม่สนใจด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาพูดจริงหรือไม่ ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเขาเลิกกับคู่ของเขาแล้วหรือยัง ไม่ได้อยากรู้ ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยว อยากจะ move on แล้วก็เดินห่างออกมาไกลแล้วด้วย คุณบอกเขาไปว่า คุณมีคู่แล้ว คุณมีคนรักที่ดีแล้ว หัวใจคุณเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว คุณไม่มีวันที่จะกลับไปนะ คบหากับคนคนนี้ คุณมีความซื่อตรงมั่นคง ในความรักกับคู่แท้ของคุณ เมื่อคุณเลือกคู่แท้ของคุณ คุณรักคนคนนี้ค่ะ คุณไม่อยากที่จะเจ็บปวดอีก คนคนนี้ดึงคุณฉุดคุณขึ้นจากนรก การเจ็บปวดหัวใจอย่างมากเหมือนตายทั้งเป็น คนคนนี้ต่างหากที่อยากลงหลักปักฐาน มีแต่ความมั่นคง มีแต่พลังงานที่สม่ำเสมอให้กับคุณ ติดต่อสื่อสารส่งพลังงานความรักความคิดถึงความห่วงใยให้คุณตลอดมา พลังงานของเขาเนี่ยรักคุณดีกับคุณมากขึ้นทุกๆวัน ไม่มีเหตุผลใดเลยที่คุณจะต้องสับสนลังเลใจหรือเปลี่ยนใจกลับไปหาคนรักในอดีตอะที่เขาหลอกลวงคุณและทำร้ายคุณให้ตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นรักสามเศร้า ไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางได้ ในเมื่อหัวใจคุณมั่นคงแล้ว แม้ว่าคู่แท้คนนี้นะ จะเจอกันช้าเจอกันยาก แต่สุดท้ายคุณกับเขาก็ได้แต่งงานกัน มีความรักที่ดีที่สุด เป็นคู่ครองคู่ชีวิตที่จะอยู่เคียงข้างกัน ด้วยหัวใจที่ซื่อตรงหนักแน่นไปตลอดชีวิต กว่าจะเจอคู่แท้ที่ดีได้ คุณตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นตัวสำรองนะเป็นมือที่สามของคู่รักเดิม สิ่งนี้เป็นกรรมนะจากอดีตชาติที่คุณเคยนอกกายนอกใจคู่รักของคุณ แต่กรรมนี้ก็ได้สิ้นสุดจบสิ้นละ คุณสำนึกได้นะในอดีตชาติ ชาตินี้กามเทพเนี่ยจึงได้กำหนดเรื่องราวให้คุณได้เจอคู่แท้คนนี้อีกครั้ง หากคุณเนี่ย ทำผิดทำให้เขาเสียใจในอดีตชาติโดยที่คุณไม่สามารถที่จะสำนึกได้เลย ชาตินี้นะ ปัจจุบันชาติคุณไม่มีทางที่จะมีความรักที่ดีและไม่มีวันที่จะเจอคู่แท้คนนี้ได้อีก ถึงแม้ว่าจะสำนึกกลับตัวกลับใจและคิดได้ ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับผลกรรมในอดีตติดตามมา แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ความรักครั้งนี้ก็จบแบบ Happy Ending คุณมีความรักที่ดี คุณมีคู่รักที่ดี คุณมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์และเห็นคุณค่าของความรักครั้งนี้เป็นอย่างมาก อ่าแม่หมอเขาจบคำทำนาย กรรมใดจากอดีตชาติทำให้คุณพบรักแท้ได้ยากในชาตินี้ อ่าโอเคแม่หมอขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ